สวัสดีเช้าวันที่ 7 มีนาคม 2565 ครับ ขณะนี้เวลา 8:26 น.นะฮะ เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้กันครับสำหรับเช้านี้ ทองคำนะครับ เมื่อวาน มีการสวิงนะครับ สวิงอยู่ในกรอบนะครับ สวิงอยู่ในกรอบ ตอนเช้ามีการยกตัวขึ้นไปครับ แล้วก็มีการกดดันราคาลงมานะครับ ทดสอบที่ราคาประมาณ 2890 นะครับ หลังจากนั้นมีการยกตัวขึ้นไป แล้วก็เช้านี้มีการกดตัวลงมานะครับ เนื่องด้วยจาก USD มีการแข็งค่าในเช้านี้ครับ มากกว่า XAU ในสัญญาณของ UnicornPanel นะครับ เมื่อวานทำไมนะครับ ทองคำถึงมีการ นะครับกดตัวลงมา เพราะว่า นะครับเมื่อวานช่วงประมาณช่วงบ่ายนะ ช่วงบ่ายมีการกดตัวลงมาของกราฟ 3 แท่งนี้นะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ ติดต่อกันถึง 3 ชั่วโมงด้วยกัน นะครับ เป็นการที่จะมา retest ราคาที่ 2890 นะฮะ 2890 ในราคาตรงนี้ หลังจากนั้นครับ ช่วงเย็นนะฮะ ช่วงเย็น ได้มีการประกาศ ตัวเลขเป็นการยื่นสวัสดิการการว่างงานนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ถือว่าเป็น non-farm น้อยนะ ตัวเลขออกมานะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวของตัวเลขนี้นะครับ แต่ในระหว่างที่มีการประกาศตัวเลขนะครับ ก็มีการแถลงการจาก คุณลากาดนะครับ ประธานธนาคารกลางของยุโรป ECB ก็ขึ้นมาแถลงการในช่วงนี้นะครับทำให้กราฟมีการยกตัวขึ้นไปนะ หลังจากที่เขาประกาศออกมาปุ๊บ มีการกดตัวลงไปในช่วงของการประกาศ non-farm นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็มีการยกตัวขึ้นไป แต่ไม่ผ่าน 2923 ราคา 2923 คือราคา ของแก็ปใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ ที่ทิ้งราคาไว้นะ ที่ทิ้งราคาไว้นะฮะ ซึ่งตอนที่เราไปเช็คใน Time Frame เล็กๆนะครับ ใน Time Frame ประมาณ 15 นาที ในการที่จะลุ้นให้เขาขึ้นไปนั้นนะครับ ก็จะมีราคาที่อยู่ประมาณ 2908 ซึ่งเป็นราคาที่ ทองคำนะครับ ได้ขึ้นมาเทสอยู่หลายรอบเหมือนกัน หลังจากที่เขาตัดสินใจนะครับ ยืนเหนือ 2908 นะครับ เขาก็ขึ้นไป เทสที่ 2917 ซึ่งเป็นโซนนี้นะครับ 2917 ประมาณ 2917 นะครับ แล้วก็ พอทะลุ 2917 เขาก็กระโดดขึ้นไป test ที่ 2923 ประมาณ 500 จุด แล้วก็กดตัวลงมานะฮะ อันนี้คือลักษณะของ แนวรับแนวต้านนะครับของ gap ในแต่ละวัน ในการที่เราจะเข้าไปเช็คใน time frame เล็กๆนะฮะ เช้านี้กดตัวลงมานะครับ มา test ที่ราคา 2896 อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือมา test ราคา gap ตรงนี้ แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ ถ้าเราดูเป็นภาพรวม ภาพใหญ่นะครับ ทองคำเกาะกลุ่มกันเป็น sideway ชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้เลย เป็น sideway ชุดนี้เลย ทองคำมีแนวโน้มจะไปในทิศทางไหน อย่าลืมนะครับว่าราคาที่ 2928 ที่เราได้ตีโซนไว้นะครับ เป็น pattern ของ QM QM ก็คือมีการกดตัวลงมายกตัวขึ้นไป แล้วก็มีการทำ low ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า low ตรงนี้ทำให้ เกิดไหล่ที่มีการ ต่ำกว่า pattern นะครับ ถ้าภาษา SMC ก็คือเกิด CHoCH เกิดขึ้น แต่มีการยกตัวขึ้นไปนะครับ ในโซนของ Fibo ถ้าเกิดว่าเราตี Fibo จากบนสุดมาถึงล่างสุดตรงนี้ เขาจะ ยังมา test ที่ราคา 78.6 นะครับ ของ Fibo Time Frame 4 ชั่วโมงนะ แล้วก็ยังไม่ผ่าน เพราะนั้นตอนนี้อยู่ในกรอบ 78.6 กับ 50 อยู่ในกรอบโซนใหญ่นะฮะ ทีนี้ข่าวที่มีอิทธิพลทำให้เขาเนี่ย ทะลุจากกรอบ sideway ไปได้ ก็ต้องพึ่ง Nonfarm สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้มีการประกาศข่าว Nonfarm เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งการประกาศข่าว Nonfarm ตัวเลขคาดการว่า จะมีผู้ที่ มีการว่างงานสูงขึ้นนะ จากตัวเลขครั้งก่อน 173K มีการว่างงานสูงขึ้น 159K ตัวเลขของ Non Farm มีนัยยะสำคัญอะไรเราไปดูกันนะครับ เราไปดูรายละเอียดกัน การประกาศ Non Farm นะครับ ครั้งก่อน ก็คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ 7 กุมภาพันธ์ มีการประกาศ การว่างงาน 143 ซึ่งตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยมีการว่างงานถึง 307K เขาคาดการว่า จะต้องมีการว่างงาน 169 มีการลดลงจากครั้งก่อนเห็นไหมครับ แต่ตัวเลขออกมาจริง 143 เป็นตัวเลขแดงนะครับ ซึ่งตัวเลขในการคาดการณ์ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลจากนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะ กลุ่มของ Fundamental เขาก็จะ ให้ข้อมูลที่แม่นยำแล้วก็ถูกต้องขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปสายเทคนิคนะครับ เทคนิคข้อเราต้องไปดูประเมิน คร่าวๆนะครับ จากสถานการณ์กราฟย้อนหลัง เราย้อนหลังไปดูที่วันที่ 7 กุมภาพันธ์กัน นะครับว่า เมื่อมีการประกาศนอนฟาร์มในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ จะเป็นอย่างไรบ้างเราย้อนหลังไปดูครับ 7 กุมภาพันธ์นะ 7 กุมภาพันธ์ครับ สังเกตดูแท่งที่มีการแรลลี่ขึ้นไปนะครับ แท่งนี้ มีการประกาศตัวเลขนะครับ ออกมาปุ๊บเนี่ยมีการกระโดดของกราฟราคากระโดดขึ้นไป แล้วก็มีการสวิงลงกลับมาที่เดิม อันนี้คือวันที่ 7 นะครับ จากตัวเลขคาดการณ์ที่ลดลงนะครับ ลดลงจากตัวเลข 300 กว่า ย้อนหลังไปอีกสักเดือนหนึ่งครับ วันที่ 10 มกราคมนะครับ ว่า 10 มกราคมเนี่ยจะมี feedback อย่างไรบ้าง 10 มกราคมนะครับ ก็มีการกดตัวลงมาในชั่วโมงนั้น ตอนที่มีการประกาศนะครับ แล้วก็มีการถอดไส้ขึ้นไป แล้วก็ยกตัวเช่นเดิมนะครับ ยกตัวเช่นเดิม ตัวเลขออกมาสูง มีการว่างงานมากนะครับ ตัวเลขออกมาสูง นะครับ ตัวเลขการว่างงานเยอะ นะฮะ แสดงว่า นะครับ ตัวเลขออกมามีผลนะครับ จากครั้งก่อนเนี่ย212 คาดการณ์ว่าน่าจะลดลงแต่เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลขจากน้อยยกตัวขึ้นมานะครับ มีการกดตัวลงไปก่อนนะ แล้วก็มีการยกตัวขึ้นมานะครับ ตัวเลข มากกว่าครั้งก่อน มีการปรับตัวเลขนะครับ จาก เดือนธันวาคมวันที่ 6 นะครับ จาก 227 พอถึงวันที่ 10 มกราคมเขาก็ปรับตัวเลขใหม่จาก 227 กลายเป็น 212 212 เราไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในเดือน ธันวาคมเป็นยังไง วันที่ 6 ธันวาคมนะฮะ 6 ธันวาคมครับ ก็มีการกดตัวลงมาแล้วก็ยกตัวขึ้นไปนะครับ ถอดไส้เหมือนกันถอดไส้เหมือนกันจากตัวเลข ที่มีการประกาศออกมานะครับ การประกาศออกมา ตัวเลขเขียวกดดันทำให้กราฟเนี่ยกดตัวลงไปแล้วก็มีการยกตัวขึ้นมานะ วันที่ 7 10 นะครับก็กดตัวลงมาแล้วยกตัวขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยกตัวสูงกว่า นะครับ จากแผนการเราจะเห็นว่าดูสถิติย้อนหลังเห็นว่านะครับ การคาดการณ์ถ้ามีการประกาศตัวเลขที่มากกว่านะครับ ก็คือ จาก 12K กลายเป็น 36K แล้วมีการประกาศที่มากกว่า ในเดือนธันวาคม ก็จะมีการยกตัวขึ้นไปกดตัวลงมาก่อนนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นไป อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกดตัวลงมาก่อนแล้วก็ยกตัวขึ้นไป จากตัวเลขที่เห็นนะครับตัวเลขออกมาค่อนข้างที่จะน้อย นะครับ เกรงว่าถ้าวันนี้มีการประกาศแล้วเขาปรับตัวเลขขึ้นมาเหมือนกับ ตอนเดือนพฤศจิกานะครับ ตอนเดือนพฤศจิกาเนี่ย แล้วมีการประกาศตัวเลขอยู่ในเลนส์นี้ นะครับไม่แน่ใจว่า จะมีการปรับตัวเลขหรือเปล่าแล้วก็มีการ ค่าจริงออกมาเนี่ยจะออกมาเขียวหรือเปล่านะครับ ถ้าเขียวมีการกดดันลงไปในช่วงหนึ่งของกราฟจะสังเกต ของข่าว Non-Farm เวลาที่เขาประกาศปุ๊บเนี่ยจะมีการกดดันราคาของกราฟลงไปแล้วก็มีการถอดขึ้นมานะครับ เพราะนั้นเนี่ย เทรดเดอร์นะครับที่เราจะเข้าเทรดในช่วงของการประกาศข่าวนะครับก็ต้องมาประเมินนะว่าเขาจะมีการกดตัวแล้วยกลงมาเหมือน สถานการณ์ย้อนหลัง ของ Non-Farm ประมาณ3เดือนที่ผ่านมาได้หรือเปล่า นะครับ แต่การประกาศทุกๆครั้งนะครับในระบบของ CSM ของ UnicornPanel นะครับเขาก็จะประกาศความผันผวน เขาจะประกาศความผันผวนของราคานะ เพราะนั้นเมื่อมีการประกาศเราก็ต้องประเมินแล้วก็เผื่อ พอร์ตของเรานะครับ Money Management Lot Size ของเราให้เหมาะสมนะครับ วันนี้ถ้าราคาไม่สามารถยืนเหนือ 2928 ขึ้นไปได้ที่เขามา test อยู่แล้วเขาทะลุลงราคายังเป็นราคาเดิมนะครับทะลุลงต่ำกว่า 2896 ลงมา เขามีโอกาสมา retest ที่โซนนี้เลยนะครับ 2858 กับ 2854 ซึ่งจะเป็นโซนรอรับนะครับ ถ้าราคาทะลุลงมานะครับ เพราะว่า QM เนี่ยเขายังไม่ผ่านราคานี้ 2928 เนี่ย ถ้าไม่ผ่านแล้วทะลุ 2896 ลงมาได้เนี่ย เขาจะมา test ที่ 2858 กันเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 3,700 จุด ซึ่งราคา 3,700 จุดเนี่ย ก็ถือว่าทองคำวิ่งได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขามา test แล้วผ่านทะลุต่ออาจจะมีการลงไปทำ low เลยนะ ในกรณีที่เขาทะลุลงมาต่ำกว่า 2896 ได้นะครับ แต่ว่าราคาประมาณ 2854 ราคานี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างไรแล้วในกรอบของPivot ค่าเฉลี่ยของ Pivot Support 3 เนี่ย ยังอยู่ที่ประมาณ 2873 2873 ถ้าทะลุลงมาได้ก็นะครับ มีโอกาสที่จะมาช้อนรับแถวๆนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบินบินเลยนะฮะ บินบินเลยขึ้นไปทำ high เลยนะฮะ อันนี้ก็คือ โดยภาพรวมกรอบใหญ่ของทองคำในวันศุกร์นี้ ซึ่งเป็นวันศุกร์ท้ายสัปดาห์ อะไรก็สามารถเกิดได้นะ อะไรก็สามารถเกิดได้ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ ส่วนคู่สกุลเงินนะครับใน UnicornDashboard UnicornDashboard ในวันนี้ครับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มีการอ่อนค่านะครับ จากเมื่อวานมีการกดดันแข็งค่าขึ้นไปนะครับ พร้อมกับ US ดอลลาร์เมื่อวานนะ แต่ EUR นะครับกับปอนด์ซึ่งเป็นสกุลเงินทางฝั่งยุโรปนะครับ มีการประกาศเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของ ECB นะครับ ประธานธนาคารกลางของยุโรปคุณลากาศขึ้นมาทำให้ส่งผลให้ EUR มีการแข็งค่า เทรนด์ EUR กับเทรนด์ของ EUR ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ปอนด์เนี่ยขาขึ้นของเขาเนี่ยเริ่มมีการพักตัวแล้วนะครับ ปอนด์นะครับ จากที่เขาเขียวเหมือนกันกับ EUR นะครับ ตอนนี้มีการพักตัวเข้าโหมด sideway ในโหมดของ GBP เรามาดูข่าวที่มีผลกระทบกับสกุลเงินกันบ้างครับ ในเช้านี้นะครับในส่วนของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ไม่มีการประกาศข่าวนะครับ ก็จะมีในฝั่งของจีนเลย ฝั่งของจีนตอนเวลา 10 โมงมีผลกระทบนะ จีนมีผลกระทบกับ US ดอลลาร์ครับอ่ะปอนด์ครับ ปอนด์ตอนบ่าย 2 โมง มีการประกาศนะครับบ่าย 2 โมง แล้วก็ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นเป็นของยูโรครับ คุณลากาศนะครับก็มาแถลงเป็นคำกล่าวของคุณลากาศเป็นการแถลงนะ แล้วก็ตอน 5 โมงเย็นนะครับ GDP ไตรมาสที่ 4 ช่วงบ่ายครับตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะครับจนถึง 5 โมงเย็นก็ยังมีความผันผวนในฝั่งของยุโรปนะฮะเฝ้าจับตามองว่า EUR กับ GBP เขาสามารถที่จะแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องได้หรือเปล่า ส่วนค่ำคืนนี้ครับในตลาดอเมริกาที่ทุกคนรอคอยกันก็คือช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่ง การประกาศอัตราการว่างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งตรงกับบ้านเราตอนเวลา 2 ทุ่มครึ่ง เราก็จะเห็นได้ว่านะครับตัวเลขการประกาศนะที่เห็นอยู่เห็นไหมครับ แล้วเขายังมีการประกาศอัตราการว่างงานแบบ U6 ด้วย อันนี้ก็เนี่ยเห็นไหม ภาคเอกชน อันนี้2คือเวลาที่มีการประกาศเห็นไหมครับมันมีตัวเลขที่เอามาอ้างอีก กันหลายตัวเลขเพราะฉะนั้น เวลาที่สายวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเขาวิเคราะห์เขาก็จะมองว่าตัวเลขไหนที่มีนัยยะสำคัญอันนี้ผมยกตัวอย่างขึ้นมา1ตัวครับที่เป็น3ดาวเอามาให้ทุกท่านได้ประเมินสถานการณ์ย้อนหลังนะครับว่าทองคำมีโอกาสที่จะกดตัวถ้ากดตัวมีโอกาสยกตัวถอดไส้ทำรูปแบบแบบนี้ซ้ำๆกันติดต่อกัน3เดือนแล้วนะฮะ แต่ยังไม่เขาเรียกว่ายังชะล่าใจไม่ได้เพราะว่าประมาณ 4:45 นะครับมีการกล่าวสุนทรพจน์ของนายวิลเลียมแล้วก็ตอน 5 ทุ่มนะครับก็นโยบายทางการเงินของเฟดก็มีอิทธิพลเหมือนกันนะครับตอน 5 ทุ่มเพราะนั้นนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ ท้ายสัปดาห์แล้วด้วยนะครับตอน ตีหนึ่งครึ่ง ก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาปาฐกถาอีกมีพาวเวลมาตอนเที่ยงคืนครึ่งด้วย คืนนี้ไม่จบ ท่านใดที่สามารถทำกำไรแล้วสามารถปิดพอร์ตของเราให้ว่างได้ ก็แนะนำนะครับเพราะว่าเป็นวันศุกร์ท้ายสัปดาห์แล้วด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นอิทธิพลของข่าวสารที่มีผลกระทบ กับกราฟแน่นอนนะครับแต่วันนี้ครับเครื่องมือที่เราใช้งานกันอยู่ก็คือ UnicornDashboard และ UnicornPanel ครับจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งครับที่มาช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ของข่าวซึ่ง จะมีการแสดงผล currency แบบ real time นะครับมีการอ่อนค่าแข็งค่าแบบ real time ให้เราได้เห็นเลยและในส่วนของ UnicornPanel นะครับก็มี Indicator ที่จะมาชี้วัดนะครับมาช่วยการวิเคราะห์ในเทรดเดอร์สายเทรดสั้น อีกประมาณ20ตัวนะอีก20ตัวที่จะมาช่วยในการวิเคราะห์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับก็หวังว่า UnicornDashboard และ UnicornPanel ก็จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเทรดเดอร์ในการวิเคราะห์ถ้าสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามาได้เราก็จะมีการสอนการใช้งานมีคลิปการเรียนรู้แล้วก็เครื่องมือนะครับต่างๆที่โค้ชแจ็คกี้ได้ออกแบบมาก็จะ จะมีการสรุปให้มีในการวิเคราะห์สถานการณ์ทุกๆวันให้กับเรานะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ